นี่ครับก็ถ่ายภาพไอ้ควายสวยมาฝากนะครับนะก็จะนำไปส่งลูกค้านะครับเนี่ยครับที่บ้านเต่านอขอนแก่นนะครับ
ไปดูแม่งก็ไปให้ลูก
นะครับ สามตัวนะนะครับ แม่ลูกสามตัว สายพัฒนานะครับเนี่ยครับ ก็สวยมากนะครับนะครับ เนี่ย
เรื่องลูกลูก
เอ่อผมสอบถามแล้วนะฮะที่สามตัวเนี้ยราคาแปดหมื่นกว่าบาทนะถือว่าราคาก็ยังยังถูกนะ นี่นะครับอ่ะสายพัฒนานี่ราคาสามตัวนี้แปดหมื่นกว่าบาทไอ้แม่นี่ตัวใหญ่ แม่มันสูงกว่ามันร้อยสี่สิบกว่าบาทแม่มันเนี่ย
สี่สอง
ร้อยสี่สิบสองอืมโอ้ราคานี่ถือว่าต่ำอยู่นะนี่ครับ ก็อยู่บนรถแล้วนะ
เชื่อว่าจะน้องนี่ขายกี่ขั้นเรื่องอยู่เลี้ยงซอย
อ๋อกล้วยงามนี่ราคากลายเป็นราคาเนื้อไปเลยเนาะอ๋อ
แม่นี่
ซื้อมาสองแสนกว่าแต่แม่แม่นี่เป็นแม่นาง
เออ เอานี้เอาไปเอาไปบ้านไหนอะไรเนี่ยซื้อบ้านไหนเนี่ย
ลงรถเสีย
โอ้ถ้าโอ้แต่มีตังค์อยากซื้อไว้ได้อ
ไปเสือกซื้อเขาฟ้าเขา
อ๋อนะครับโอ้แม่ใหญ่หนาใหญ่เนาะอืมนี่นะครับ
เนี่ยลูกตั้งอุดรเขา
ครับครับโอ้แม่สูงร้อยสี่กว่า ตัวเดียวเมื่อก่อนซื้อสองแสนนะตอนนี้ละสามตัวละแปดหมื่นเหลือแปดหมื่นเนาะ
แต่บุญหา
แปดเหลือแปดหมื่นห้านะ
มึงหาสมพง
รวมส่งนะครับครับ
ว่าพี่ยุ่มนี่ว่าล่ะ
ขอบคุณมากครับครับครับสวัสดีครับ